เมื่อคุณเล่นเกมเอ펙 MOBILE แล้วอยากได้สกินแบตเทนพ a สหรือลายปืนใหม่ๆเราขอแนะนำริสแมนช็อปผู้ใหบริการเติมเกมออนไลน์24ชั่วโมง เติมถูกเติมไวปลอดภัย100%ด้วยระบบ o f f i c i a l มีแอดมินบริการดูแลย4่ชั่วโมงใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop ต้องมีแอดนำหน้านะของแท้ของ,ของดีต้องมีผู้ติดตามหลักแสนคนหรือว่าสแกน QR Code ต,ตรงนี้เลยหรือว่าเติมบนเว็บไซต์ก็สามารถเติมได้ที่ richmanshop.com ทิก์ด้านล่างใต้คลิปแถมยังมีการอัปเดตโปรโมชั่นใหม,ใหม่ๆเด็ดๆกิจกรรมดีๆที่ Facebook richmanshop เติมเกมราคาถูกและ IG richmanshop นะครับเพียงเข้าเว็บเลือกเกมที่อยากเติมกรอก UID และชื่ออตัววลลละะะครรรรรให้้้้เเเเเียยยบส็็็จจแกชางินนไไดไม่ป นธนาคารหรือว่าพร้อมเพย์เสร็จแล้วเลือกราคาที่ต้องการเติมแล้วกดดาเนินการต่อยอมรับดําเนินการต่อให้เรียบร้อยสแกนจ่ายเงินกดยืนยันเพียงเนี้ระบบก็เติมเงินให้คุณเรียบร้อยอย่าลืมใครสายโหดสายยิงอยากเติมเงินเติมถูกเติมไวปลอดภัย100%แบบออ f ฟิเชียที่ rich man shop ลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปนะจ๊ะว้าวไม่เล่นนานมาก Stuck here, level three. Looks like we got an enemy over here. Look at fire here. Malawa. Reloading. Sounds an enemy. Finding them. I've caught them. Looks like we got an enemy over here. Look at fire. Got company. And they're not here to sell me. it's ready to go. Ah. เอ้าบ้านเขาเรียกว่าช่วยซัพพอร์ตยังไงล่ะล้างขาไว้ไม่ไปไหนครับโอ้หนึ่งขออนุญาต

Ring movement in progress. Reloading. Opening fire. Care package being delivered. Put me down. Care package. Sweet. Look like a fire here. Meet me here. You safer. Reloading. Searching forward. They, they will be me. bound. ตูระยะไกลเหรอ,อใจดินี่ความจริงของเราคือตัวคอรเรามันเข้าไฟไวมากเข้าไวออกไวอะ่ะท่าไให้ออกนะโอ้เจอแล้ว หน l s s e m y m a d c a r v h e way ไม่ทได้สู้เลยกูอยากชาร์จปืนนะแต่แบบจะไปยิงใครอะเนี่ยแล้วเหลือแค่แทีมแล้วเดี๋ยวกลับเลยขออนาตชาร์จปืนนี่

ร right ้อยปืนมันถ่โหดะแบบตังงๆปืนถ่โคตรโหดเลยมันยิงสไนเปอร์ซะด้วยนะลมาเดี๋ อันหนึ่งแล้วตัวสองตัวหนึ่งอยู่ไหนเฟิงอยู่ไหนใครอัดปั้นหัวใครอัดปั้นหัวอีกหนึ่งไหมชกไอ้รู้เรื่องผลวัน เจอแล้วหรอมาแล้ววะมาแล้วมาแล้ววะแล้วเฮงล่ล,ล้มหนึ่ง <c oughs> ปืนใหม่แต่ไม่ช้ามันก็ทนนั้นแหละแต่และสวยว,ว,ว,วจบไวจบไวจบไวเพื่อนเราโหดจบไว care package being delivered searching forward no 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 the enemy is in striking range replicator being delivered yo wait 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 from another lot our target is here color. Round four. countdown. Beginning ring รู้หรอกว่าจะมาช่วยเพื่อนอ่ะรู้หรอกว่าจ <c oughs> ะมาช่วยเพื่อนอ่ะรู้หรอกเระยะดาบปักหัวหน่อยฮะบายบายเชื่อกโอ,อกาส <c oughs> คือมันเพียงพอสำหรับการแบบ แบบเบิร์ตัวนึงให้มันหายไปเลยนะหนึ่งระเบิดเนี่ยหนึ่งชาร์จเนี่ยคือแบบเพียงพอสำหรับการแบบว่าล่อศัตรูได้แบบตายมาหนึ่งชุดเอาละพร้อมแล้วมาสุดท้ายครับตัวสุดท้ายมาดูว่าเป็นยังไงช่วยไม่น่าพลาดเพราะว่าผมคาได้สบายตัวมันดีนะขวามือเสร็จละบายบาย,ายเรียบร้อย ชิวๆแช,ชมเปี้ยนไปด้วยสกอร์